ถ้าจับมือร่วมกันนะครับ ก็ เหตุการณ์ที่เราว่า จะเกิดมันก็คงไม่เกิดนะครับทุกคนก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดเลยนะครับเพราะถ้าเกิดขึ้นมาผมก็นึกภาพไม่ออกนะครับว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของกรมปศุสัตว์เรานี่ตอนนี้เรา เราทั้งเฝ้าระวังนะครับ ดูข่าวสารอยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ เราไม่ทำอะไรอะไรเลยนะครับวันก่อนทางบริษัทก็มาคุยกับผม มามาดูว่าทางกรมปศุสัตว์นะครับ เรามีมาตรการอะไรบ้าง นะครับ ก็ ก็ ถือว่าถึงเวลา อันสมควรผมก็ขอเปิดนะครับขอเปิดการประชุม เรื่อง อบรมสัมมนาผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยสำหรับการจัดทำ ระบบการป้องกันโรคในฟาร์มสุกรรายย่อยเพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร นะครับวันนี้วันอังคารวันที่สามพฤศจิกายนนะครับณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อโคนมอาชีพพระราชทานของพ่อวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงณ บัดนี้นะครับ ขอบคุณครับ
นะครับวัวยังวัวซิ่งวัวซิ่งไก่ซิ่งก็มีนะสั่งไก่ชนสั่งวัวมาจากภาคกลางลงมาเกิด มาเกิดโรคทางทางเรานะฮะ ดูรูปในเฟซสั่งพรุ่งนี้มาถึงแล้วมัดจำไปโอนเงินมาถึงหน้าตานี้นี้จ่ายเงิน เรียบร้อยพาโรคมาด้วย นะของแถม หมูก็เช่นกันเดี๋ยวนี้มีการสั่งทางเฟซบุ๊กนะ แล้วก็โหลดใส่รถตู้มาไม่เข้ากระบวนการ ที่ตรวจกักโรคของกรมปศุสัตว์นะครับทำให้เกิดปัญหาเดือดร้อนกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ไม่ควรทำนะไม่ควรสั่งนะฮะถ้าสั่งก็ขอให้ทำให้ถูกต้องนะฮะเราหาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ครับ อันนี้เป็นข้อมูลอาจจะเป็นปีที่แล้วนะฮะก็คง ฟาร์มในเขตแปดนะฟาร์มมาตรฐานได้เท่าไหร่ ครับ นี่ฟาร์มรายย่อยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ในรอบสองปีแรกนะปีหนึ่งตุลาหกหนึ่งเนี่ย ถึงสามสิบกันยาหกสามนะ โดยที่มาของศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคใต้ตอนบนที่นครเนี่ย เรามีการตรวจนะฮะตัวอย่าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เจาะเลือดไปสอบสวนส่งตรวจ ทางศูนย์ สวพและศูนย์วิจัยและ ศูนย์วิจัยการสัตวแพทย์ภาคใต้เนี่ยที่ทุ่งสงเนี่ย ก็พอ
ข้าวมาไหมอะค่ะ ต้องมีการกักอย่างน้อยสิบสี่วัน นะ ก่อนที่จะเอาข้าวรวมฝูงนะคะพออันนี้มันก็เป็นขากลางๆนะคะว่าเราเพื่อโรคบางโรคที่มันอาจจะแสดงออกมาหลังจากที่เราได้ซื้อหมูมาแล้วนะมีการถ่ายพยาธิมีถ่ายพยาธิมั้งไหม มีมีฉีดวัคซีนอะไรมั้งไหมคะ มีมีฉีดอะไรมั้งปอด อหิวาอหิวามีไหม มีปากเท้าเปื่อย โอเค ที่บังคับไม่ถึงว่าที่ประกาศในในกฎมาตั้งแต่จริงๆนั่นก็คือเอ่อปากเท้าเปื่อยนะคะกับอหิวาที่วัคซีนอื่นที่เราจะเพิ่มเติมมานี้แต่แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละฟาร์มอย่างเช่นอะไรมั่งที่เคยเจอปอดมั่ง อะไรเลย เออพิษสุนัขบ้าเทียมมั่ง <laughs> อันนี้จำจริงเออฟาโวก็เคยมีอ่ะเปิดบางคนก็ทำอันนี้แล้วแต่ฟาร์มนะคะ ถ้าสมมติอันนี้ หัวใจของการเอ่อควบคุมโรคระบาดก็คือรู้โรคเร็ว ควบคุมโรคเร็วแล้วก็โรคสงบเร็ว
เนี่ยมันหมากว่า ถ้าเหล็กสมัยก่อนที่ว่าเราไม่เคย เราเราไม่เคยได้ยินไอ เอ เอส เอฟ นะ ก็คือมันก็มีมั่งหมูที่แทงตาบวมตาแชะ อัตราการตาย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มี นะแต่ว่าถ้าเป็น เอ เอส เอฟ เนี่ย คือ มันตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยที่ผมติดตามข้อมูลล่าสุดเนี่ยไอ้ที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีนะ แล้วก็ที่เป็นแล้วเนี่ยก็กลับมาเลี้ยงไม่ได้ก็คือ หกเดือนก็แล้วหนึ่งปีก็แล้ว ก็คือพอสมมติว่า เอาหมูออกมาแล้วแล้วก็มาลงหมูไหม หกเดือนก็เลี้ยงไม่ได้ก็เป็นเหลาหนึ่งปีก็เป็นเหลา นะซึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ ที่เราจะป้องกันได้ตอนนี้ก็คือ ระบบที่ biosecurity ที่น้องหมอโบพูดอะไรเดียวเนี่ยนะไอเนี้ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่ให้โรคเข้าฟาร์ม
โอเชียนี้สำคัญยังไง มันจะเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ทำให้ไข้สูง พอไข้สูงเสร็จปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ แท้งในระยะท้าย ใกล้ๆจะคลอดแล้ว เลี้ยงมาเป็นร้อยวันแล้ว จะคลอดแล้ว พอ พี อาร์ เอส เข้าปุ๊บ จะเจออย่างนี้ครับ มันไม่ได้เจอตัวเดียวนะครับ มันจะค่อยลามไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนแท้งเกือบหมด หรือถ้าเกิดว่าเป็นท้องอ่อนๆ อาจจะไม่แท้งก็ได้ แต่ว่าลูกออกมาก็ไม่แข็งแรง เลี้ยงไม่โตนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ขอบตาดำๆ ขนฟูๆ นอนสุมกัน ทั้งในอนุบาลแล้วก็ในเล้าคลอดนะครับ ถ้าเราเห็นภาพนี้ เราทำยังไง เราต้องแยกกลุ่มนี้ออกไปเลี้ยงต่างหากนะครับ แล้วก็ ดูแลเป็นพิเศษเหมือนลูกเด็กเล็กแดงที่เราเคยเลี้ยงครับ